เหรียญ สิบ บาทรัชกาลที่ เก้า ปี พศ สองห้าสามแปด มีราคา สองพัน ถึง สามพัน หนึ่งพัน ถึงไหม ไม่ถึงครับผม ไม่เกินหน้าเหรียญนะฮะสำหรับเหรียญปีนี้นะครับผม ยังมีหาได้ง่าย ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ทุกๆคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับสำหรับช่องเล็กช่องนี้นะฮะ และขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่า ธนบัตรเก่าถ้าหากกระผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไปก่อนเลยนะครับผมเพราะผมมาพูดในมุมผมนักสะสม ผมไม่ได้มาพูดในมุมผมพ่อค้านะฮะ ผมเป็นนักสะสมตัวจริงนะครับเพราะว่าผมลงคลิปทุกวันเลยนะฮะโอเคนะฮะผมส่วนใครที่แบบขัดใจไม่ถูกใจก็ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านดูช่องอื่นไปก่อนนะฮะประมาณนั้นนะครับผมผมก็ทำได้แค่นี้นะครับผมประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าหากผมพูดอ่าผิดพลาดประการใดก็ตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเข้ามาสอนได้นะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญสิบบาทปีพศ สองห้าสามแปดนะครับผมว่ากันว่ามีราคาสูงถึง หนึ่งพัน บ้าง สองพัน บ้าง สามพัน บ้างจริงไหมไปหาความจริงกันเถอะไปทุกคน โอเคนะครับช่องผมสำหรับมือใหม่จ๋านะครับผมเหมาะเหมาะสำหรับมือใหม่จ๋าคนที่ไม่รู้เรื่องของราคานะครับผม ช่องผมจะไม่เน้นจำนวนการผลิตยังไงเท่านู้นเท่านี้พศปีอะไรเพราะมันไม่ได้มีประโยชน์ตรงนั้นนะครับผม ตรงนั้นรู้แล้วยังไงอะครับเพราะจำนวนผลิตหลายร้อยล้านเหรียญและหลายล้านเหรียญมากเลยรู้แล้วก็มันทำอะไรไม่ได้นะครับแต่เรารู้เรื่องของของราคา แพงเกินจริงไหมราคาต่ำราคาถูกเรื่องของราคาดีที่สุดแล้วครับมันชัดเจนดีนะครับไม่ล่ำลี่ล่ำไรนะครับ ไม่ถึงบางคนเขาชอบพูดเรื่องจำนวนการผลิตก็ เรื่องของเขาครับมันคลิปมันจะยาวไงครับเราเอาคนเขาไม่มีเวลามานั่งดูหรอกครับเป็นสิบสิบนาทีนะครับผมประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับเข้าเรื่องสำหรับเหรียญสิบบาทปีนี้ มีราคา เป็นพันเป็นหมื่นเป็นสี่ห้าพันจริงเหรอไปดูไป โอเคนะครับสำหรับเหรียญปีสามแปดก็ยังหาได้ง่ายอยู่นะครับทุกคน มันยังหาได้ง่ายอยู่มันไม่ใช่เหรียญมันไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลยครับ มาเป็นหลักพันได้ยังไงล่ะครับ พระเศียรตรงก็ไม่ไม่ถึงหลักพันนะครับผม หลักร้อยก็ไม่ถึงนะไอ้หลักร้อยอาจจะถึงขออภัยนะครับผมหลักร้อยอาจจะถึงพระเศียรตรงอย่างเงี้ย แต่เป็นไปไม่ได้เลยว่าจะถึงจะถึงหลักพันนะครับผม ก็สำหรับบางช่องเท่านั้นแหละครับเขามีเงินหนาเขาเงินหนาก็เขาอาจจะสู้ได้นะครับแต่สำหรับช่องผมคงจะไม่สู้นะครับผมหลักพันมันสูงเกินไปนะครับส่งเกินจริงนะฮะ โอเคนะครับเพราะว่ามันยังหาได้ง่ายอยู่นะครับสำหรับเหรียญปีนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันบ้างดีกว่านะครับพูดเยอะแล้วครับผมประมาณนี้นะฮะไป
That was when the moon started to become blue. Oh, so I surrendered, 'cause I couldn't see things getting better, no. In the afternoon, in the afternoon, in the afternoon, in the afternoon. Did what I could do, now you're in my rearview. Yeah. Ooh, no turning back, no, no, it wasn't all bad. Now it's time to say goodbye. Say goodbye. No turning back, no.
โอเคประมาณนี้ก็โอเคประมาณนี้นะครับผมก็ใครมีก็จะได้รู้ไว้ก่อนนะครับ ศึกษาก่อนรู้ก่อนจะได้ไม่เสียความรู้สึกก่อนนะครับผมบางคนไม่ทราบไงครับว่าฉันมีผมมีหนูมีไปขายทำไมพวกเขาไม่มีใครซื้อกันมีแต่มาโชว์กันอย่างเดียว ก็เพราะว่าคนจะได้ไม่รู้สึกไงครับว่า ราคาถ้าใครมีนะ ผมบอกตรงๆนะ ถ้าใครมีเหรียญปกติอ่ะอย่าหวังจะได้เงินเป็นพันนะครับ ไม่มีใครซื้อกันนะครับ เชื่อผมเถอะ อันนี้ผมมาให้สาระความรู้ดีๆเต็มที่คนจะได้ไม่ค่อยเสียความรู้สึกครับ ประมาณนั้นนะฮะ เพราะว่า คนเดี๋ยวก็จะเสียความรู้สึกอยู่ว่าเอ้ยฉันมีแล้วทำไมฉันไปขายแล้วทำไมช่องนั้นช่องนี้ไม่ตอบเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับพี่ๆทั้งหลาย เพราะว่าเหรียญมันไม่มีราคาไงครับเหรียญปกติ แต่ถ้าหากเหรียญที่ว่ามันผิดปกติก็อาจจะมีเขาอาจจะเปิดใจรับนะครับ ผมประมาณนะครับอ๋อระวังบางช่องนะครับ ผมว่าเปิดสมัครสมาชิกถึงจะขายได้ ไม่อย่างนั้นขายไม่ได้แบบนั้นต้องระวังไว้ด้วยนะฮะประมาณนั้นนะครับผมโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าก็จะมีผมจะมีอ่า เรื่องราวของเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ผมปีสามหนึ่งมามอบให้นะครับผม โอเคนะครับ ว่าราคาเป็นหมื่นเลยนะครับ ผมว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ใครศึกษาก่อนรู้ก่อนก็อยากจะรู้ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะฮะโอเคนะครับผมว่าจริงไหมเดี๋ยวผมจะมาปราบทั้งหมดนี้นะครับผมโอเคนะฮะ ก็ หากผู้ผิดพลาดประการใดตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ แนะนำเข้ามาบอกเข้ามาสอนได้นะครับสำหรับอาจารย์ที่เก่งกว่าผมนะฮะผมไม่ได้เก่งผมก็ไม่ได้มีความรู้ ผมก็ไม่ใช่อาจารย์แต่อย่างใดครับ ผมก็มือใหม่เหมือนท่านผู้ชมนั่นแหละครับโอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับ ผมอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าก็จะมีเรื่องราวดีๆมามอบให้อีกครั้งนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับ ผมทุกคนนะครับ ผมยินดีให้บริการให้มอบความรู้ให้มันเหมือนกันหมดนะฮะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Imagine floating weightless, like a satellite in the black sky.
But have you ever thought, what if this is all just a dream? I dream about things way beyond this atmosphere. You stop trying so hard. And you surrender to the knowing that you don't know anything. If the empty space would make me go insane. Imagine floating weightless, like a satellite.